ว่าสิบ่ได้ขึ้นดอกมื้อนี้ บ่มีแนวกิน มาเด้อจ้าเด้อ นั่งอยู่หน้าบ้านผู้ใดย่างผ่านเอิ้นหมด <laughs> ลางเทื่อ เขาเจ้าย่างผ่านเขาเจ้าเห็นเว้าผู้เดียวเขาเจ้าหันฟุบไปนู่น <laughs> งวกมาเบิ่ง แม่ใหญ่นี่เลาเว้ากับไผก็สิว่าติเนาะ มึงดู อวบๆเลยคุณเฒ่า ไปไหนก็ได้ไปหายา ถามเนาะ มันไปเปิดไร่อยู่กับย่านน้องคูณเนาะ เที่ยวทะเลกับยา ว่าจะสั่งอัน ปลาดุกต้มน้ำปลามากิน กำลังนั่งเคลียร์โทรศัพท์อยู่ เพิ่นเอามาส่ง วันเกิดคุณหน่อยอยู่ปากซอย เรากินยอมๆได้มื้อนี้ ให้มันฮอดครึ่งชั่วโมงนะ <laughs> บ่เป็นหยังดอก <laughs> ข้อยเป็นคนกินโปมนะพี่น้อง ขนมเส้นเครื่องโลเนี่ยก็สูบข้าวเดียวหมดเลย อันนี้ข้อยเลยสิกินหย่อมๆนะ ข้อยสินั่งอยู่นำหมู่เจ้าจักครึ่งชั่วโมง จักสิฮอดบ่ดอกข้อยปวดหลัง นั่งโดนบ่ได้ เป็นอัน หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ผู้ใดมียาดีบอกข้อยนะ ปวดหลังปวดหลัง นั่งโดนแน่บ่ได้เด้พี่น้อง ไผมียาดีบอกข้อยนะ อย่าต้มอย่าหยังไปซั่น ผักมันแซ่บๆเนี่ยหวาน ยอมเอา จังต่ำๆค่ะไม่ได้จัก20 นาทีก็พอนะพี่น้องเนาะ